อ่านะครับวันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับจอ Android นะครับตรงรุ่น ซูซูกิ สวิฟ นะครับปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก นะครับตัวนี้ก็หน้ากากนะครับสวยหรูดูดีมากนะจอขนาด เก้า นิ้วนะครับแบรนด์ Sirocco แรมสอง รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะครับหน้ากากเข้ารูปสวยงามแล้วก็ไม่ต้องไปตัดแต่งอ่าคอนโซลเดิมรถด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับตัวนี้ติดตั้งพร้อมปลั๊กตรงรุ่นเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งพร้อมกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งกล้องมองหลังแบบ เอ เอช ดี เพิ่มเติมนะตัวนี้ก็ภาพคมชัดนะครับตัวนี้กล้องมองหลังนะครับมีเส้นบอกระยะเรียบร้อยนะครับชัดมากนะครับกล้อง เอ เอช ดี นะครับตัวนี้การใช้งานเบื้องต้นนะครับก็สามารถที่จะนะครับเชื่อมต่อนะครับ ยู เอส บี ไฟล์ภาพและไฟล์เพลงนะเราก็มีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับในที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับสองหัวนะครับเราก็สามารถที่จะโหลดไฟล์วิดีโอและไฟล์เพลงต่างๆนะครับมาใช้งานได้นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับในการเลือกที่จะเล่นแหล่งข้อมูลนะครับก็มีเพลงมีวิดีโอนะครับชัดเจนนะแล้วก็สามารถใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้นะครับตัวนี้ก็สามารถจะค้นหาคลื่นต่างๆนะครับทางช่อง เอฟ เอ็ม อ่าได้เลยนะครับอ่านะครับตัวจอนะครับสามารถที่จะใช้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับที่จะคุยโทรศัพท์นะครับหรือว่ารับสายวางสายได้นะครับตัวนี้แล้วว่าจะเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนนะครับผ่านทางระบบบลูทูธได้นะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับแบบครบเลยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ hotspot นะครับที่จะโหลดแอปต่างๆมาใช้งานทาง Play Store นะครับเหมือนแท็บเล็ตและโทรศัพท์นะตัวนี้ก็โหลดแอป YouTube มาใช้งานนะครับตัวนี้เราก็โหลด YouTube มาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ใช้งานไหลลื่นมากนะครับดูการประมวลผลนะของ YouTube นะครับนี่นะครับไหลลื่นมากนะนี่นะครับสุดยอดจริงนะครับใช้งาน YouTube แบบสุดยอดมากนะครับแล้วก็สามารถใช้งานระบบนำทางนะครับเป็นของ Google Map นะตัวนี้ก็ใช้งานได้นะครับระบบนำทางแล้วก็สามารถค้นหาเส้นทางต่างๆแล้วก็นำทางให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับแบบแม่นยำด้วยนะครับการแบ่งใช้งานสองแอปก็ทำได้นะครับแต่สี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็แบ่ง YouTube ไว้ฝั่งหนึ่งนะแล้วก็นำทางฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถใช้นำทางฝั่งหนึ่งได้แล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับลูดปัดมานะครับก็จะนะอ่าเหลือแอปเดียวนะครับแบบนี้นะครับการใช้งานก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานแอปอื่นๆได้นะครับด้วยความรวดเร็วทันใจนะด้วย ซี พี ยู ถึงแปด core นะครับจอ Android นะครับตรงรุ่น Swift นะครับใครที่คุณลูกค้านะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับที่อยากจะได้จอ Android คุณภาพดีๆนะครับแบรนด์ Sirocco แรมสอง รอมสามสิบสอง แปด core นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคครับก็ขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ